เออเพื่อนๆเคยประสบปัญหาไม่มีปืนจะเล่นไหมครับ เพราะไม่มีตังค์เติมนะฮะ แต่วันนี้เรามีวิธีมานำเสนอนะฮะ ก็คือ สามร้อย แคชเล่นได้ทุกปืนนะฮะ โอ้โห ซึ่งบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มฮะ เรียกง่ายคือ สายขอทานนะฮะ ก็คือเราต้องซื้อไอ้เก็บอาวุธศัตรูนะฮะ ซึ่งศัตรูตายฝั่งนู้นเราจะสามารถเก็บปืนศัตรูมาเล่นได้นะ เห็นไหมฮะ สามารถเล่นได้ทุกปืนฮะ ขอแค่ฝั่งศัตรูมีปืนดีๆเท่านั้นก็พอฮะ นี่ สายขอทานนะ <laughs> สำหรับเขาเรียกสายนี้ฮะ เก็บอาวุธศัตรูนะฮะ สามร้อย แคชเท่านั้นอย่างถูกนะฮะ ซึ่งวันนี้แคชพี่เหลือแค่นี้โอ้โห เป็นบุญคุณมากเลยฮะ ซึ่งไม่มีปืนจะเล่นพอดีฮะ เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะฮะ สายขอทาน เก็บอาวุธศัตรู นี่ความสามารถมันฮะ สามารถเก็บอาวุธจากร่างของฝ่ายศัตรูได้ฮะ ในระยะเวลาที่ไอเทมสามารถเก็บอาวุธของฝ่ายศัตรูในขณะที่ตัวเองไม่มีอาวุธได้นั่นเองนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อไปเลยนะฮะ หนึ่งวันพอเนาะ อ่า เห็นไหมฮะ สามร้อย แคชเล่นได้ทุกปืนนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดใช้ อ่า ไหนวะ ซื้อมาอ๋อ นี่นะฮะ หนึ่งชิ้นนะฮะ ซื้อมาเรียบร้อย เก็บอาวุธศัตรูฮะ หรืออะไรวะ drop pad weapon เหรอวะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ ใช้ไปเลย นี่ ตอนนี้เรากลายเป็นขอทานเต็มตัวแล้วนะฮะ ปืนใครตกนี่เก็บได้หมดนะฮะ เล่นได้ทุกปืนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็ไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่าฮะ ว่าจะมีปืนใหม่ๆ หรือปืนอะไรดีๆให้เราเก็บหรือเปล่านะฮะ แต่อยากได้บาเรตจุงเบย <laughs> อ่า มาแล้วเว้ย มาแล้ว ฉันมาเก็บปืน อยากได้ปืนดีๆเล่นเว้ย เดี๋ยววะ ช่วยมันยิงมันหน่อยเพื่อนสวย เดี๋ยววะ นั่นไง มันตายแล้ว ปืนอะไรเอ่ย เด็ดเค เอ้า เก็บไม่ได้วะ เก็บไม่ได้ เฮ้ย เก็บนี่ก็ได้วะ เฮ้ย เก็บไม่ได้อะ เอ้า นี่มาแล้ว โอ้โหย อัพออกซิเดียน เอ้า แม่งพังอีก <laughs> สังเกตดูฮะ ปืนมันทรายอ่ะ แล้วชื่อปืนมันสีแดงด้วย เห็นไหม โอ้โห นี่มึง ปืนมันแรงดีดเท่าไหร่วะเนี่ย ดูฮะ โอ้โห แม่งโคตรอย่างดีดอะ <laughs> เก็บมาตั้งทีแม่งได้ปืนหัวแตก โอ้โห จะยิงเขาตายไหมนะ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว โอ้โห แม่งทรายอะกะ โอ้โห ดู <laughs> เฮ้ย เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย สายชิบหายนะฮะ หน้าจอนี้สั่นไหว เก้าลิตรนะฮะ ดูดู <laughs> เฮ้ย อย่ายิง โอ้ อย่ายิงข่อยดิ ตายเลยกู โอ้โห อ้าว มีคนรู้จักอีกใครเอ่ย <laughs> โอ้โห มามา เอาใหม่ฮะ อยากได้ปืนดีๆว่ะ เมื่อกี้ก็สวยไปแล้วทีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนยสวยเพื่อน เปิดมัน นี่ไงปืนอะไร เฮ้ย อักอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เก็บได้ปะเฮ้ย หาย เอ้า ใจเย็น ใจเย็นฮะ ตอนนี้เราเป็นขอทานแล้วเราต้องใจเย็น เฮ้ย ระเบิด ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โห แม่งปามาสอง โอ้โห แม่งสามลูกฮะ เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราต้องหา อุ้ยนี่ไง ฝั่งนู้นตายกันเยอะเลยว่ะ รีบไปเก็บปืนก่อน ทิ้งเลยแล้วกัน ปืนเรากากเกิน เราจะเก็บได้ปืนอะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ปืนอะไรวะ เฮ้ย เก็บได้ โอ้โห คิดซุปเปอร์วีไซเลนติด silencer ด้วยว่า ของซีรีส์อะไร Beyond นะฮะ หรือ จี อาร์ เอส สี่ นั่นเอง แยกคู่หมดไม่เป็นไรฮะ มาเด้ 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 เอาดิ เอาดิ ไอสองมึงจะวัดกับกูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่ไงฮะ โอ้โห เก็บได้สองตัว เฮ้ย ปืนอะไร โอ้โห เก็บไม่ได้ ใจเย็น เพื่อนใจเย็น พี่ พี่ใจเย็น โอ้โห <laughs> หูยเก็บได้ปืนดีทั้งสองสองแมตช์แล้วนะฮะเอ้ยสอง win ดิ เอ้ย win อะไรมันไม่ได้เป็น win เออสองตาเออแค่นี้แหละ <laughs> มาทิ้งเลยฮะอ่ามามามา ปืนปืนปืนฆ่าอยู่ไหนปืนฆ่านี่ไงตายแล้วฝั่งมันตายแล้ว ปืนอะไรวะเฮ้ยฝั่งเรานี่ว่ะเฮ้ยอันนี้อักเลยอะอีสปอร์ตอุ้ยอ้าวเก็บอักอีสปอร์ตของฝั่งมันได้ว่ะใช่ปะของฝั่งมันหรือฝั่งเราวะ เออไม่เป็นไรปืนดีอยู่เว้ยโอ้โหนี่ไงฮะเล่นเล่นได้ทุกปืนจริงๆไหมล่ะเฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวมันมาระเบิดยัดเข้าไปโอ้โหแม่งปามาเกรงใจผมบ้างใจเย็นโอ้โหมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหแม่ง ปืนห่าแล้วเนี่ยติดบอมอีกใจเย็น มาเดเอาเดเอาเดให้มันรู้ว่าใครเป็นใครเอาแม่งตายเลยโดนสไนยิงเฮ้ยมันปืนเหรอวะแม่งปืนดีว่ะต้องเก็บแล้วเอ้ยมันปืนร้านเกมนี่ว่ะใช่ปะเนี่ยๆไอ้ปืนเนี่ยเย็ดเคนี่ฮะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ทารอสนี่ว่ะโอ้โหเห็นไหม เราได้เล่นทุกปืนสมใจนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอหน่อยหุ้ยระเบิดมันยิงไปแล้วไม่งั้นเอ้ยมีเซอร์ไพรส์แน่เดี๋ยวเราข้างบนดูเหมือนจะมานะระเบิดตามมาเลยนะมึง โอ้โหโอ้โหตายห่าเลยนี่ไงนี่ไงนู่นไงโอ้โหเจ็บเจ็บ ยิงรอไว้ก่อนนี่ไงออกมาเถอะออกมามึงตายนะออกมาหุมออกมาแล้วนี่เห็นเห็นเห็นตรงนี้นี่ไงโอ้โหไอ้นี่โอ้โหเอ้ยขีดซุปเปอร์วี เลือดเราเหลือน้อยด้วยฮะ เออเห็นไหมฮะโอ้โหเล่นปืนดีมากเลยอะแค่เรามีเจ้าสิ่งนี้นะฮะเราก็ไม่ต้องเติมแล้วนะฮะ มีเติมแค่สามร้อยแคชนะฮะ ให้เรามีแค่สามร้อยแคชเราก็สามารถเล่นได้ทุกปืนโอ้โหใจเย็นสวยเพื่อนปืนอะไรวะเฮ้ยมึงยิงบอมไปยังเฮ้ยใจเย็นปืนกู้ปืนกู้ ปืนกู้เอาหายปืนกูหาย เอาระเบิดไปแดก เพื่อนช่วยหาปืนให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวรอตามเพื่อนไปนะฮะ นี่ปืนมันดีเฮ้ยมีคนตายว่ะใครวะ มีคนตายตายไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไงปืนอะไรโอ้โหมัน มันเกิดไวชิบหายเลยวะ อันนี้ก็ตายแล้วนี่ ปืนอะไรโอ้โห เก็บได้ปะเอ้าเก็บไม่ได้โอ้โหปืนดีด้วยดิ เราจะเอาปืนไหนเล่นวะเนี่ยใจเย็นนะฮะตอนนี้อุ้ยระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวรอเอ้ยมีคนตายแล้วนี่ไงเอาดิบวกกันแล้วมีคนตายแล้วฮะปืนอะไรวะเอ้ย เอ็ม สี่ เก็บไม่ได้เฮ้ยอะไรวะอันนี้ปืนอะไรโอ้โหได้แล้วนี่ไงได้ได้ปืนอะไรพินแดด ซีรีส์อะไรอะไลติงเหรอไลติงเออช่างแม่งฮะนี่ มาละโอ้โห มาเด้ อ่าเห็นไหมได้ได้ทุกปืนเลย <laughs> โอ้โหอันนี้ฝั่งเราเราไม่เก็บนะฮะเราเก็บจากฝั่งตรงข้ามนะฮะ นี่ไงปืนดีเหรอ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 โอ้โหเอ้ย ยิงได้กี่ตัวนะโอ้โหยิงได้สองตัวตายสี่นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เราได้ปืนดีมาเล่นแล้วก็สมใจแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงมีคนตายแล้วมีคนตาย ทิ้งปืนเลยฮะ เราต้องได้ปืนดีๆโอ้โหแม่งวางเคมองอย่างนี้เลยเหรอมึงกะเอาตายใช่ไหมเนี่ยโอ้โหระเบิด เอ้ยเกือบเกือบใจเย็นเพื่อนเอ้ยระเบิดมาโอ้โหแม่งปาระเบิดลัดมาเอ้ยนี่ฝั่งเราอ่ะจำเป็นต้องเก็บนะฮะไม่มีปืนเล่นนี่ไงฝั่งเราฝั่งเราตายว่ะเนื้อฝั่งมันเดี๋ยวเดี๋ยว เออนี่ไงโอ้โห อ่าเอ้ยมันยิงเราก่อนฮะไม่งั้นโดนซองสับเข้าหัวเต็มๆแล้วมึง นั่นไงฝั่งมันตายเต็มเลยฝั่งนู้นอ่ะปืนดีๆรอฉันอยู่ ทิ้งเลยฮะโอองโอเอไม่เล่นละ รอปืนอย่างเดียว สายขอทานนะฮะตายเดี๋ยวหูสวยหัวกระจุยเลยมึง ปืนอะไรอ่ะ เอ้าแม่งไม่ทิ้งปืนไปอีก หามเอ้ยต้องรีบ ข้างบนมีคนตายฮะต้องรีบไปเก็บปืนมัน นี่ไงฝั่งเราตายว่ะ เออโห ใจเย็นเพื่อนนี่นี่นี่เรามีสมุนเราอยู่องครักษ์เราจัดการมันเพื่อนเอาองครักษ์ตายเลยเฮ้ยนี่ไงปืนอะไรวะปืนอะไรโอ้โห ชิซูเปอร์วี เจ เอส สี่ บิยอนด้วยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเอ้ยเพิ่งเก็บได้เมื่อกี้เองตายเลยกู จะจบแล้วเหรอเนี่ยเออ โหเล่น <laughs> ได้เล่นทุกปืนปืนดีๆทั้งนั้นเลยอะ ทิ้งปืนนะฮะวิ่งอย่างเดียว โอ้สามร้อยแคนเล่นได้ทุกปืนนะเป็นไงของจริงไหมล่ะโอ้โหมึงยังเอาเคมอไปวางตรงนั้นอยู่นั่นไงตุ้มเลยปืนอะไร ปืนอะไรโอ้โหเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้โอ้โหจบซะแล้วโอ้โหเราอันดับหนึ่งนั่นแหละเนี่ยทุยไม่ใช่นะอันดับโลดิ <laughs> โอ้โห มันจริงๆนะฮะ <laughs> มาฉันมาเก็บปืนแล้วอู้ปืนแล้ววะ เอ้าแม่งเก็บไม่ได้ซะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งมาโอ้โหฝั่งเราหงายเงือบเอ้ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวมันมาเราไม่มีปืนฮะ ต้องรอช่วงโอกาสนี่ไงนี่ไงปืนอะไรเก็บปั๊บปั๊บนี่คิดซุปเปอร์วีไม่ได้บูสองโอ้โหต้องยิงฝั่งมันให้ตายแล้วเก็บฝั่งปืนฝั่งมันฮะเอาดิได้หนึ่งตัว บวกเอ้ยโอ้โหอะไรวะ โอ้โหเมื่อกี้กระสุนหมดมันสวนทีเดียวหัวแตกเลย แหมฝั่งมันมีปืนอะไรให้เราเก็บบ้างวะเราไม่มีปืนเล่นนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอปืนฟรีนะฮะเราสายฟรีนี่โอ้โหแม่งเฮ้ยปืนอะไรโอ้โห ชิซุปเปอร์วีเจเอสเหรอสวยยิงได้เอาดิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห มาหลายตัวเกิน เฮ้ยโอ้โหใจเย็น อืมนี่ไงฮะ ข้างๆอีก โอ้โหเกลื่อนใต้เกลื่อนเลยครับทีมกู เดี๋ยวเราทิ้งปืนก่อนเราไม่มีปืนอ่ะเอาระเบิดไปช่วยเพื่อนเผื่อจะได้สวยเพื่อนโอ้โห ระเบิดสองตัวปืนปืนกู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 ปืนหายนี่ไงปืนเราเอ้ยฝั่งเราเนี่ยไม่เอาฝั่งมันนี่ฮะโอ้โหเล่นได้ทุกปืน อันนี้เรามาเก็บปืนฝั่งมันฮะของฟรีฮะของฟรี รู้จักของฟรีเปล่า เอ้ยมันมาข้างๆโอ้โหระเบิด แม่รู้ดีจริงๆ เกือบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งมันไม่ค่อยตายเลยวะอันนี้ฝั่งเราเนี่ยอ่ะเก็บดิโอ้โห ปืนมันดีจริงๆเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออใจเย็น เสียเปรียบมันอ่ะโอ้โหอยู่ข้างบนอีกตายแล้วโอ้โหโดนยิงไม่กี่ทีเลือดเหลือแค่นี้เฮ้ยใจเย็นโอ้โห คิดเต็มหน้าเลย เฮ้ยฝั่งมันนำเรายังวะเฮ้ยเรายังนำอยู่อ่ะไม่ต้องห่วงนะฮะเออ มา ปืนปืนฉัน ปืนค่ายนี่เหรอวะนี่ไงโอ้ ใจเย็นปืนอะไรวะ ปืนอะไรแล้วเก็บเก็บปืนไม่ได้ เอ้ยฝั่งเราก็ได้วะโอ้โหเก็บปืนร้านเกมได้อีก นั่นไง แม่เอ้ย เราฆ่าเท่าไหร่โอ้โหฆ่าไปตั้งห้าตายห้าอ้าวยังได้อยู่วะ เดี๋ยวเอาปืนดีๆขอปืนดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมต้องให้ปืนนี้มากูฟันแม่งเลย ไม่ตายมันยังไม่ตายอ่ะเอาระเบิดไปโอ้ยยิงมันให้หน่อยสวยโอ้โห ปืนอะไรวะเฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้อะโอ้โหอุตส่าห์จะมาเล่นปืนดีๆซะหน่อยเอ้ยนั่นไงเต็มหน้าเลยโอ้โห เก็บทำไมเก็บไม่ค่อยได้วะเราก็มีไอเทมเก็บปืนอยู่นะ อุตส่าห์ตั้งสามร้อยแคชแพงนะเนี่ยรู้ไหม ไม่ใช่ถูกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้เอ้ยวิ่งไปฟันเลย อยากได้ปืนมาหน้าน่ะโอ้โห เอ ยู จี นี้น่าเล่นมากนั่นไงตายแล้ว มันจะเกิดปะวะอย่าเพิ่งเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งเกิด รีบลงไปเลยฮะนี่ นี่สายจุ๊ฮะสายจุ๊ของจริงเอาระเบิดไป เอามึงมึงมาเดี่ยวก็ตายอย่างเงี้ยนี่ฮะได้แล้วปืนมันโอ้โห ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมซื้อโค้ดแพงๆก็มีได้นะเห็นปะอ๋อสุดยอดจริงๆฮะ อ่าฮะอ๋อมันหล่อจริงฮะเวลาเล่นปืนเนี่ยแล้วเสริมความเทพขึ้นมาทันทีเลยมา สายซุ่มเท่าหน่อย ไม่ใช่สไนเดี๋ยวขอซุ่มหน่อยแล้วกันนี่ไงข้างหูข้างบนมาแล้ว ยิงโอ้โหนี่ไงฮะตัวหนึ่ง บอกแล้วของมันดีนะนะมันอยู่ไหน เอ้ยนี่เอาเอาออกมาเซ่มึงออกมาเซ่นี่ไงออกมาแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บโดนโดน มันเจ็บพอสมควรนั่นแหละมันอยู่ไหนมันไม่เห็นเราเอ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนั้น นี่ไงโอ้โหแม่งยิงเอ้าจะวัดตะกูเหรอตายก่อน อยู่ไหนวะ เออมาแล้วนี่ไงโอ้โหคีสเปอร์วีอยากได้คีทองว่ะเฮ้ยตายแล้วมันตายแล้วว่ะ สงสัยเราต้องซุ่มอยู่ก่อนนะฮะเราอย่าเพิ่งบวกรอมันตายก่อนแล้วกันจำชื่อตัวละครมันไว้มันตายปุ๊บเราวิ่งไปหามันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอรอฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตายยังโอ้โหนี่ไงตายเต็มเลยปืนอะไรวะปืนอะไร โอ้โหโอ้โหแม่งแยกคู่อีกแม่ตายแล้วยังงกอีกนะมึงนั่นไงนี่ไงฮะคิดไม่ใช่คิดทองนะว่ะคิด พี บี ไอ ซี สองพันสิบหกนะฮะ เฮ้ยเรานำอยู่เว้ยอย่าไปกลัวเด้ เดี๋ยวฮะหาปืนก่อน ไม่มีปืนจะเล่นแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไงข้างๆมาใช่ปะเพื่อนเราตายตรงเนี้ย เพื่อนยิงมาหน่อยเออโอ้โหข้างบนก็มีนี่ไงตายแล้ว ปืนปืนนี่ไงคิดโอ้โหแม่งโอ้โหเก็บปืนอะไรได้เนี่ยเฮ้ยคิดคิดโอ้โหมาแล้ว เอ้ามึงให้กูยิงมั้งเหรอ โอ้โหข้างๆเหรอ เออจัดไป ปืนดีด้วยสิมึงกูขอแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มซุ่มก่อน รอรอเพื่อนเรา นี่ไงข้างๆเนี่ยนี่ไง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเห็นกูอย่าเพิ่งเอาปืนมาโอ้โห โอ้โหมันโดนฟันไปทีเดียวไม่ตายทั้งนั้นโอ้โหดูห้าแขนแม่งยาวกับแม่นาค อ่าหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะเพื่อนๆก็สามารถนำไปลองได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายโอ้โหอย่าลืมมาลองใช้กันดูนะฮะสามร้อยแคชเล่นได้ทุกปืน